ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่น พับจี กันนะครับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับดูซิว่าใครจะเป็นราชาแห่งราชสีห์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเล่นในโทรศัพท์กันนะครับในคลิปนี้นะผมจะไม่เล่นในคอมนะเพราะว่าในคอมก็หาแล้วกู
โอ๊ยสัตว์เอ้ยแม่งมุมแม่งไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยวเพื่อน
โอ๊ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเห็นเห็นกันอยู่อะครับทุกคนอืม
แกไปทำอะไรฮะแกไปทำอะไรกับใครมา มีใครมั่งมีใครมั่ง ผู้หญิงไหม
คลิปนี้จะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัดตอนที่ผมพูดไว้นะครับอันนี้ผมอัดหน้าจอไว้เฉยๆนะก็จะมีเสียงเพื่อนผมนะครับ ก็ครับโดดลงมานะครับ เรามาดูกันนะว่ามันอยู่กันที่ไหนนะครับอาจจะมีการแตะเล็กน้อยนะครับผมอยู่ใกล้เห็นว่ามันจะมีจุดขาวๆบอกครับอยู่ใกล้ตรงปุ่มโดดร่มนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงเมืองนี้ก็กันก้อนเลยนะครับโอ้โหติดขัดว่ะโทษทีครับโทษที ก็นะครับเป้าหมายคนแรกนะครับที่ผมอยากจะล่าก็คือพี่มอสนะครับผมพี่มอส ผมอยากจะ จัดการเข่าโดยเร็วไวนะครับผม
ไอ้โบ
เนี่ยครับเดี๋ยวเราเก็บปืน
ไอ้โบ
ถ้าเป็นปืนของ Free Fire นะเขาเรียกว่า ยู เอ็ม พี นะครับแล้วก็ลูกซองนะครับทุกคน
ไอ้โบ
ก็ผมได้ไปเล่นเกมนี้ได้สักพักนึงนะครับผมก็รู้สึกว่ามันฮึกเหิมนะครับ
ถึงไอ้โบ
เห็นรุ่นพี่แล้วเราก็อยากแต่แบบ
อือหือ
ถ้าเปรียบเสมือนแบบว่า
อืม
เทคนิคบูรพาครับก็คือเราก็ต้องแบบว่าไต่เต้าใช่ไหมครับแต่แบบคือผมเข้ามาใหม่ครับแบบเด็กใหม่ไฟมันร้อนแรงครับทุกคนก็เลยแบบว่าอยากจะเหิมเกริมกับรุ่นพี่เล็กน้อยนะครับทุกคน
คิดถึงไอ้ ไอ้โบ
เดี๋ยวเราจะไปเมืองข้างหน้ากันนะครับ
คิดถึง เบื่อพวกอีโก้อะ ฉันโดนนะฉันเล่น พับจี ฉันโดนเพื่อนดูถูก ดูถูกจัดเลยอะว่าฉันเล่นกาก หมั่นไส้ไว้
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนไปตรงที่ยิงกันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูคิวนะครับว่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน อืม มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ที่เพื่อนของผมคนหนึ่งต้องจากไปด้วยฝีมือของเพื่อนผม ทั้งสองคน ผมขอไว้อาลัยให้กับเพื่อนผมนะครับ ผมไม่สามารถที่จะไปช่วยเพื่อนผมได้ผมต้องขอโทษ แต่ผมจะส่ง ผมจะส่งมิสไซล์ไปให้พวกมัน ให้พวกมันได้รู้กับสิ่งที่พวกมันทำกับเพื่อนผม ผมคิดว่าเราเดินทางกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บของนะครับ ผมได้เห็นตัวมาแล้วนะทุกคน
กลาง
เดี๋ยวเราจะไม่แอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ มันอยู่ตรงหลังหินนะครับทุกคน ก็
ตัว
เดี๋ยวเราจะลองมาแอบตรงนี้ดูก่อนนะครับ แต่มันก็เห็นผมแล้วเหมือนกัน ก็มันมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ เราย่อรัวๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเห็นตัวนะครับ แต่ผมมองว่ามันน่าจะเห็นว่าทุกคน
อยู่อยู่
มันอยู่หลังหินครับ
นะครับ
ไม่ใช่หลังหินนี้นะ เอ้ยไม่ใช่หลังหินสิ เออบ้านบ้านบ้านได้เห็นปะมันอยู่นู่นแล้วทุกคน
พี่ผม
โอ้ยิงยิงไม่โดนเลยวะ สับไปดิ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 น้องลืมมาสิน้องมาสิน้องมาสิ จะแอบอยู่ใหญ่ ท่านจะยิงอยู่ไหนนี่ลมไม้เล่าเฮ้ยเฮียกูเกือบแตกไอ้สัสชิบหายแล้ว
พี่ทำงานพี่
ซอยข่อยนะซอยข่อย
เราอ้อมพี่ เคลียร์
เดี๋ยวเราปาสโมกนะเพื่อไม่ให้มันเห็นตัวนะ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหลังนะครับ ก็ปาสโมกไว้ให้มันแบบเห็นเป็นสโมกไงครับว่าเรา
มา ถึง
ให้ไม่เห็นว่าเรากำลังเดินหนีออกจากจุดตรงนี้นะครับ ทุกคน แต่เราจะอ้อมไปนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปตรงๆเนี่ยผมมองว่าไอ้พวกนี้มันเก่งนะครับ ก็อาจจะแตกได้นะครับ ทุกคน ก็ขออ้อมลงไปข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเหลืออยู่ประมาณสี่คนใช่ไหมครับ มีผมคนนึงแล้วก็มีอีกคนนึงครับ อยู่ทีมหนึ่งคนนะครับ ชื่อว่าพี่เดียวนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพี่เดียว มีหน้าตายังไงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ อีกทีมนึงก็จะมีพี่ พี่เพิร์ดแล้วก็พี่มอสนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็สองคนนี้เขาก็ตึงนะครับ แรงแรงสูงไง คือผมยังเพิ่งเล่นอะแต่ว่าคือผมก็แบบ ก็อย่างที่ว่าครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเห็นผมนะ เพราะว่าผมเดินมาข้างล่างนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะดักผมหรือเปล่า ก็ต้องระแวงนิดนึงนะครับทุกคน แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเห็นผมว่ะ ก็เดี๋ยวย่อเลยไปครับ ย่อย่อเออไอ้เชี่ยกูพูดติดขัดอีกแล้ว เอ้ยไปยิงตรงไหนวะไปยิงผมตรงไหนวะ ชิบหายละ ชิบหายละ ยิงกูตรงไหนได้เฮ้ย มองบ่เห็น มองบ่เห็น น้องเบ้าค่อยมองบ่เห็น ชิบหายแล้ว ยิงกูตรงไหน โอ้ยเฮียโป โปอีหลี มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันด่านสองเลยครับคลิปนี้นะครับก็ด่านนี้นะครับผมก็จะไม่พากอะไรมากนะครับก็จะให้ทุกคนดูนะครับว่าฝีมือเป็นยังไงผมไม่ได้พูดเลยนะก็ผมก็ขอเงียบๆนะเพราะว่าด่านเนี้ยผมค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะเพราะว่าผมแพ้ไปแล้วตาหนึ่งคือผมจะทวงบัลลังก์คืนผมจะทวงศักดิ์ศรีคืนคือด่านนี้นะครับเราจะแยกกันอยู่เป็นห้าคนนะครับก็คือทุกคนนะครับจะอยู่กันคนละฝั่งนะครับคืออยู่คนเดียวนะครับมีอยู่ห้าคนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคครับตอนนี้ก็วงบีบมาที่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็เหลือผมสามคนนะครับผม ก็เหลือสองแล้วตอนนี้นะครับพี่เพิร์ดก็ถูกพี่มอสฆ่าไปแล้วนะครับก็เหลือผมกับพี่มอสสองคนนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเขาปาอะไรมาผมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยผมรู้สึกหวั่นๆนะทุกคน อือหือ ขี้แทบแตกครับทุกคน โอ้ยรู้สึกว่าเขาจะหลอกล่อให้ผมลงไปนะครับแต่ว่าผมก็ขอดูเชิงก่อนนะครับตรงนี้นะก็ คูณสี่ว่ะไอ้รู้สึกแบบใจมันตึกๆอะครับ แบบ โอ้ระเบิดหูวิ่งเลยครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะลงไปเช็คดูนะครับเดี๋ยวเราลงหน้าต่างเลยดีกว่ามานะครับผมมองว่าเขาน่าจะอยู่แถวอ่าต้นไม้นะผมมองนะเฮ้ยบ้านหลังนี้แน่เลยทุกคน ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่บ้านหลังนี้เหรอวะ เดี๋ยวย่อรัวๆนะครับเพื่อไม่ให้เขายิงหัวเพื่อเขาซุ่มอยู่ข้างหลังไงทุกคนก็เดี๋ยวเราปาสโมกนะครับเพื่อหนีนะทุกคน เขาจะได้ไม่เห็นนะครับ แล้วก็ระเบิดนะครับเดี๋ยวปาเช็คนะครับโยนไปเช็คดูเล่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราถือปืนนี่ครับ ยู เอ็ม พี ปืนตัวแรงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาอยู่แถวไหนแถวนี้หรือเปล่าวะ ไม่น่าจะเอาเอาเอา
ก็ไม่รู้ อะไรทำให้เธอเปลี่ยน ก็ไม่รู้ เหตุใดเธอถึงลาจาก เธอปล่อยความฝัน
ดีครับใจเย็นครับจิบหายแล้วกู
อุ้ยสัตว์เอ้ยแม่งมุมแม่งไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อย